halay dopwe wa do na ta bu di dithi weda videos we iya le pa ha do to klo weda ba tre ni do ke tho weda le saint paul minnesota we i do ba ti la ti ola ko sega si koni ke ke tho weda do pa dir bai ni me mtale ba no chume da le ke scammer no do publi verasi ko lo ดอปวัดที IS, no? do, u, we, ่ไปเกยวเามาตากที่บานเลยบ้านนี่คุณฮันดูตกลข้เวลาพอเทรเล่สิครับเลี่ยวจะครับเลี่ยวดอสิครับบ้านนี่แหละนี่ยังเทปอย่างเวลาสิเคดออมมีเวลาจารีดูบ้านนี่คุเลยเอาไว้เนบ้านเขาเวลาเด U S C I S น้อดอปเวล U S C I S นี่มีเวลา U S Citizenship and Immigration Services น้อเอาไว้เนี่มีเวลาไปดูจะครกครูอดีตขั้ละ ဝဲဒီဖာပပဘာထဲအာကတမြစာတော့လေပဟဲနေဘလဟီလောပာဗီဇာမြရပဟဲလောပာဝါလ်ပရမီမီဂရင်းကမ်စီတီစင်မြခင်တော့တာတိဖိုင်ညပထွဲဝဲတာတဲ US CIS ခဲလခချေဒိုဘမ်နီကိုခဲယဝသိဟာဒေါ်ကလပတ်ရဲလေနော်တာဂီနီလမနီခိုလေနီနော်ငကစီညပါဝဲတာကေဒေါ်ပူဝဲအခုနီတမို့လကောမေရကာပူဝဲနီ ตื่อเล่าเขาก็เพลยเพลนี้บาตสีนี้แค่ดอรกลอสิทรก็โอเวอราแ้โนแต่ไม่ละกดอรกลอสัทก่อดบ้านาดอนักรียน่ยาวเวดาทักเวนีมีโอเวดาแล้วก็เม่าบุคนี้แชร์เวาวิดีโอสวีดิติท่ลลุซะบานี่คุณเลยมีตัสยาบานี้ซึก็ปลีจากพืชะโดยพามไม่ให้ดอรลอสิทรีนี่ซึ่กับามาดิเลตถ้ไรอดิเลนี้บาตสียจุเสียยาวบบคพื่จแล้วคุณนี้เจ็บ ทักซอเว่ยนี่เนาะบัาขาวไวไดาเลยปดูอัปวะฮัาาลโล่ที่ติญญาธาน,นีเลอทวินซิตี้ส์เนาะซิดาน,นีเลอรมินนิโซตาบูนี่เซนต์พอร์ดมินเนอาพลิสแพนนีนี่ซาทเอเว้ได้ลลเลย last September อัคเตอร์แพนนีนเ,เานาะ last September ตอเตอร์ซีแพนนีดาเวงเนาะดอ keyword federal immigration officer no awet po ba po ba tin ya lo vai da lo no galae vai da lo the uh, site no sitani la poi interview era citizenship a lo mi po ma ba vai da uh green card visa no ta di fa lo no do uh, poi uh do seven a citizenship lo no a to khu kya lo awet ni thui city phai da we ดตาลอดที่ผ่านเนี่ยเวกันกเลววดาเลกระชาเวดอเวดต็ขูดที่ติเนวเวดานเลยปอและอลีโอโลตาไม่รีเนอะบ้าขาเวดาและตนนี้โลเวดาเลยดูตอัพโลตา พลอตากับกอเนาะดีตแค่แหนี่อุบากันนี่แหอุบาแล้วก็อเมริกาพูมิรีตอนนนเนาะแหฮาลูเวลวีสซาบาซาโดริโอโลตาดอูจิดนีหลบพิดด้ามาตด้มีกีตาตีพาเนาะคุยได้เฉปัจจจผู้ตี่้าเนาะดอปล่แล้วตัราซิเิเซชมีกีปลาแล้พลายเวลากรี้คามีกีนี่เอาว้ิกองกวาเวดานเคสเดเวดมีชุมหมู่เวดละตาเล่โลกอุบบพนี้เอาไว้ิกอหลอ กูที่ติเนีเวดานเาเหเว้ยนล่าไอินเทอร์วิวนาลอตเตียกะก็ว่าเวดานีเละละปฏิทอทตเตียเขเหดูตลวเว้ยนนเีเนาะทาที่พันยาเวดีมาเวด้เนะเอาคนนี้เนาะล้ววิติีค c r a c k d เวดาเนาะซิดานี่เอาเว้มาดับอปเรชั่นใครอีโด้กูที่ติยาเวดานี่เนาะที่เวดาเนาะตัลีโอลอเคสนี่เนาะคี้กยานุ่ยสิเเคสเนาะล้ว ทวีสิตไปเลสเซนพอร์เดอมินยาพูลิตไทยอิเนาะเลสเซปเทมเบอร์จะชิปคุยท้อเพนนีเเวนียเาะเอาเวติสาท้อว่าเวดาเคสอาคาตกโตเนาะสีดานี่พวกอคาตกโตดูเยอคาสเนาะบัคคาเลอตัวรัซิดเซียบัคคาเลตัวรักกรินคาบัคคาเวด้าเลอเมียตัวรักด้าวีซ่าเนาะเอ่อตาที่ผ่านี่เนาะเอาเวติคู่ชีติแาวเวดาเนาะโดตาซีเวดาเลอเนาะเอาเวดีผ่านนี่เนาะ เออลปูละลเซปละเซปปูสิกรณีเนาะเอาไว้ที่นี่หลอดมีต่มเสกได้พอจุพูเลยเกี่ยวกับอินเทอร์เนชั่นแนลสตูเนาะสิ่งนี้จุพูเลยอุลตริคก์ก็เหตุที่จ้ผ่านเนาะละอุเอะละพารเมอร์เลจะได้แล้วเวที่นีหลอดเด้อมีต่โมเสกวด้เนาะลเวซพอพนีเาดเลมนียพูลิสเพเว่นาด อาว้ติดกันลอสิคอยดาและปอยชีปัวคนเนาะสิทานี้เนาะอาไว้ติก็กว่าเวลาเคส็อเอ่อกันตอนนอนเนี่กัรเลดูดกลอยด้ผัวชอู้สิคอยด้เนาะดปัวให้เวลาละ H1B เนาะด F1 Visa เนาะเลดีตัวอเกดจพูดตค c o ลจพูติมาติมาน่นะอให้พี่ให้มาทานี้เนาะอาจารย์ก็เนี่กับบาเวลาคอลเลจด d e g r အခုနေပလာတိုဒခက်လစ်ဒီဂရီဘာတော့လီယောလောတာဒါဟဲလေဗီဇာဒီနေတဖာနီတာလုခိုတီတင်ညာစေကောဝဲတာနော်ခုနေဒဘွေတဲ့နော်တာစီဝဲတာလောနော်အမ်အဝဲတဲ့ ठी နေဝဲတာကိစ်လောပလာယောလောတာနီနော်တေတာပွာတဂါဝဲနော်ပွာတဂါဝဲနီနော်စပွန်ဆာဝဲတာအင်မစ်ဂရန့်နော်အဂါတက္ကရာညာလော USAS နော် ठी နေဝဲတာလာယူနိုက်တက် for Ukraine program วันนี้พู้ากระลาสปอนเซอร์ผู้ากยานยานุกมตัเหลียลรอไปไมลาเมียเนาะวนี้เอาไว้ที่นี่เวดาดีเนี่ยตัวนี้ที่นี่สกอดาละเวเนี่้อากลเห็นหรอเว้ดาอเมริกาปูลวีซ่าเดเวเนาะดอพุกววานี้มีเวดาเ e อร i s ดอเห็นหรอไอลดารวีซ่าดอทหาทอเลยเว้ดาบ อวีซาอดจจเลลีดอู le, ้ดเวดดอวีซานี่ตุเตี่ยมี่ยดอกูดดิทตุมีกฮาเละชอตเอก็ออะตัเตสิสิอพอลานี่ตุเตลูวีซาบ้าเนาะตุมีกเวด้ากิลาลยลายลาคุลานี่ตุบัตรออวีซ่ามี่เนาะแต่ละวีซานี้มีเวดาลีอุกอเลที่กอดี้รนาตั้เลยละกเห็น หากติกับตัวให้ฮันลูกเอานาะให้อุละทีกบูเลป่วยล้าเลป่วยซเลจานิมนะอาคนนี้เนาะปอยแล้วให้เวีซ่าดอตะกี้เลยบ้าอุติจันนิตีนี้เนาะวันที่ที่นี่เวดานะดีเนี่ยตัวนี้เนาะที่นี่ยเกวดาเคสลยตัวเอปลออุละที่กบให้หนลอนะ ดอทุกหลุทุกจีวิตอะเด็ปผูเมริกาบผู้เนาะดมหายด้ดูตัวโปรตานเนาะดอมาหวาเนาะดิตัวกระดิบอุบายไดาแลเมริกาผู้ภาซาดอตาพรอนี่มีดาตาลิตาล้อนาะที่นี่เสกอดาตาดินี่เสกผ้าเนาะเอาคนนี้เอาไว้ติ่ที่นี่เวดาเคสเคสเสกผ้าหรือมีเวดาตาลิตาล้อนี่ะดูดูหรือตาในคนนี่เนาะเอาไว้ติ่ฮาร์ลูกูจิติยาเวดาตา โอเคเอาไว้นี่ยเชฟอยากเวลาตีตาแลาดมาได้ไหมเนาะบ้านนี่คุอเลาเอาไว้ตีฮาร์โลวคู่ที่ตีญาต่ยลาเนาะอาคู่เนี่ยเอาไว้ตีโฟกัสเวดาเนาะอิมเมอร์เจชั่นฟรอนเนาะบาคาเลปบอลลีโอโลตาบาคาเวดาเล အာပတိထော်ဝဲတာနော်မေဗီဇာပတိထော်ဝဲတာဂရင်းကတ်ပတိထော်ဝဲတာအာစီတစီရှေ့ကဒီနေ့ေဖာမော်နော်တို့ဘာလဲဟဲ့နေလော်ဒါဗီဇာလော်လီနာကေတာဟာရောလဘဦးတိဒီနေ့ေဖာမိကြီးနော်တို့ဘာတော့နော်လာတူရာဒေါကူမန်လာအဖိတ်နော်တမိဝဲတာလီကော်လဲအမေတော့ဗာဒီနေ့ေဖာမိကြီးနော်အခုတန်းနေနော်အဝေတိဟဲ့လော်ဝဲတာနော်လော့ เอ่อตลอดตากเลนนี da, ่อุยตัวคุยกับยายะเลอปะอูเวดาเลอเซีนพอลมินิพูลิสตลอดไปนี้เนาะเวทีฮัลโลเวดาเนาะอ้คุณตาเนี่เนาะดอบเวดีบัมเวทีฮัลโลเวดาดีดีอ่ะพอคูดเวนี่เนาะถ้าทุกบัมนับไเวดาเนาะดีตัวเวทีฮักควายดะดีตัวเมอริเชเบสเคสเนาะดีตัววาพรอตาเนาะแล้วก็นี่บาเวดา အာဂရင်းကာနော်ဥဝေဒါပွားဖရဒတ်နော်လက္ခဏာဘာဒါစပွန်ဆာဗီဇာဥဝေဒါနော်ကိုညဝေတီဟာလူချီတိညာဝေဒါညိညာတော H1B L1 ဗီဇာနော်လဲပွားဟဲမာတာဖေးတိဖာဗီဇာစေကောနော်အဝေတီဟာချီတိညာဝေဒါနော်တို့အဝေတီမိချီဝေဒါနော်ရက်ဖလက်နော်စွတ်တို့ဒီသောဝေတီခွာဒါဟွန်း တူဝိုင်းနီလောဂလေးဘဝလီယောလော်တာလောနယဝဲတီကူခုတိညာဝဲတာလစ်တနီကိုနီယတချို့မဝဲတာလဲခဲတူဝဲတာလောပွလဲအကဲဝဲတာရက်ဖျူဂျီတိတော့ပွဲတိဖာဘာဘာသာတော့သူထီရာဗီဒီယိုသမှုကလဲဟဲဒေါ်ကလောဝဲတာပွတ်ရဲမီဟာနောအခုတန်းရင်တော့ဘူရဲ့ပွမိဟဲဒေါ်ကလောသီထရဲနီဒီကမာဒီလေဒေါ်တက်တိနီဒီကသိကွာဝဲတာအမိဝဲတာမတာလေတလူသီဝေါ်ထော်ဒီထရဲပါနော สิเตจู้ดาเล่ตาโกบุซีหรอสิสิกว่าเนาะสิมีมาตาตีนผ่าเลยเนาะโดอมีเตว่บเพื่อดาเลยอ่าเฮลเประดูอ้วเฮลเพลเพลเด้ิสิกว่าวอร์เรนตอ้วเนาะวอร์เรนสิตานี้ไม่มีเวดาเลยพอแล้วมากะมาราดินี้เกลเล่ลิพอเลมเหเนาะบาร์ซอล์าเวนี่จะมีเล้ลิพอเละเพี่นี่ก็พลาวเวรดาเลยลีล แต่ให sí, ้เราเวดาเลสิโย์วมีรีลเวน i m ม a t i o n ชรูมิรีเลกเห็เดตมีตมนาเิเวนีไมีอวดิีนี้เนาะเอเนอันนี้มาน่เอ่อกระตูสกอตตาเดียวสิเนาะอะตานี้เนี่อขาวเอาันแรกอวดเนาะเมื่อวนนี้นะแล้วก็กลอเวดานมีนตามนิมตไแค่เราค่ลอมอเนาะไม่เหาะ มิดโอบาเพื่อนี่ตลุนก็ตูสกอตาเดียวบ้าเนาะดอดนก็บัตติกว่าสิโกเวดาเนาะติกว่าเวดะอามีติกว่าเวดาเฮเลเพลเฮเลตาริมเนลเละเมอะอปาพลาโรอัตาเนาะดอดนก็บ้ามานองมาคาสิโกเวดาอ๋อเมียบันคืออะไรแต่รออวยดามะพอจะนนนู่กันนะฮู้ไดาเลยเฮ่ปดูอปัวฮาลล์พูดที่ตินาะะเอาไว้ติกระปามมาทอดตาดิตโตปดัวกะเก็บว่าเพื่อเอาปลาตัวเลยแกแฮนึ่งหลอเด้อมา ก็มอกมารตมีมีก็โอ้สิก็เมียโอ้คนนี้เลือดก็าตาบีตาเบอร์นี่แต่คลืที่ออทอรเบานี้ซีกว่าชัวตาและตากกบุน่ซีเวดาหล่อเนาะนีไม่มัตาเลเนี่ให้เลอตาข้นเป็นเละดนนีมีดีแหละมีประดวดดและพลทเพลมีเตแบบพลทเกเฟรเอเจมียเนาะโอเคมีจานนี้ในลปอัพเลในลิวอรนช์เนาะในลีอุกอนี่โอ้แวดาฮะเนาะมีตัวอุบานี้ตัวหลุดในเต้ะือ้ตาบ้า ดอนยอกเธอค่นี้ no English interpreter please นี่อนะ no English วันนี้ว่ามานั่นดิล่ะน้มีบ้เนาะนนี้เราติดวารติผ่านนิติมีบ้าเด้อนักขาวลานักจาร์ลอเยติเนาะนักกเวลานักนักลอยเยมีเด้อนักกนักลอยเยเนาะนักลอยเยมิดูบเดอมีาเวลาอสมุสกดอป่ดอ เนติญะอักลัลเตคโลวาบานนะปะระเดนโคซีเนาะกอยารีนาฮัวเคกะวากอดอไปยัยมาร์ปีวะเตจูดีโอเคเนาะอะคุนี่ต๊อบพุเออัมอาร์เกเนาะอะเคเฮดดอตกลอไว้ดานี่อาร์เกบะลาตอโนกริขาซิดซิยะดินีเตผาฮีโลตะเมละกะดอตกลอยอยานาปะเวโกวาเดฮีจานีบะเนาะอะตัจโชตอตู้โอสิกอบายดินีบะอะโคตานีต๊อบพุเอฟิมีทิมี အာတော်ရာစီတီစီပါဂရင်းကတ်ပါတော့ဘဝမီဟဲလက်တီဟီဘဝမီတဲလာတကေဖက်ဒရယ်အေဂျင်စီနော်ဒမေတာဂိတမီမီယာဂမေပလီကိုလော့တာလောမြင်ရနော်အခုညအဟက်တိုကလဝဲရာဘတ်တရနီယာတင်ညာရာဘဝမီဘဝတာဘဝအဒရက်စ်ပမ်နုခုလေအတိညာဝဲအထိပ်ပါကျဝဲတာလီဘတီးထော်လွန်းတော်တော်ရာစီတီစီရနော်တော်တော်ရာဂရင်းကတ်ဝဲနေလီနော်ခုနိအဝဲတေကဲပ္မီသမောလားနော်ခုနိကလဲရာလဲအဝဲတေခုတ်တီတင်ညာရာကိုရှိကောဝဲတာနော်ခုနိအရစ်ဒူဝဲတာဒူနော်မ หรือนเรตวเรสิีนี้ก็ตัวตามีตาโตบาษาเรตามีตาโตสิทานี่ต่มีเวลาก็ตูกไปไปไปเตะโคระบ่ป่าอุตมนอนอ๋ออะมิ่งเลรูเลตินเนเตะโคระแค่ละแค่เสียก็อยากลัวสทั้ลายพึ่งแกะชมนิ่มท่านูดอพ่วตั้มาดินี่เลยอเมริกาเวียโนบับนีก็เลยมิมินายาพวักันยอมป่วดินี่เนาะพยอนลุทาปะเตลุทาปะทรัสลุทาตีดอกในเลื่ตัวรสิ่ีเนีย ने लेपेटिरा दा मिमिने टेक्रौरा रे बाम्युखले बाम्युखले ने छुमोले ताक तोते थिला नको तोला मेरा आ ता योयोफो तामिता टोल बासाड केठो ता लागिन कोसी মিয়া नो अकुनी नेमि लेले सीडीसी लेटरा सीडीसी आले ले इथव्यु आनी सी सेलर ताले पाटी क्वानालो क्वामिते ती क्वानआ बानी नो तबा कोरोना थाकु नाचुरी नो अवेने कदी तिण्या तूं नो दीनिया तोनी ပလာအမချနာမိခွေဖာနာလာ13ဒီဒီနိဒေဒဒုက္ကနာပတနနနိလော့စီသာနော်မိဝီတက်ကရဒတဲ့စီတစီတနည်းလပါအိုးမြာနော်အခုနိပလော့သီတာနော်တဝိနိတမီတာကရလကလာပါနော်ဂျာလေစီတစီနိမေရာတာရီဒိုဒန်နိတက်ကရဒတဲ့သီစစ်ကောပါမြည်ရနော်တဲတမီတာတောဒဲတဝဲဒါတာလနုခရတဲသီရဖာလောနော်ဒော့ဒော့ပွဲနော်အတော့ပွင့်မြဲတမီတမောပါဖိနာ มีโอกาพิเดวรันต์เนาะลิลิขวัลวเวเน่บัตทาให้เราไวลาเราสิ่งของเล่านั้นพกนี้เนาะเอาไว้นกกระทู้ตะกอได้เดอแล้วนกจามีเสือเดนนกะทูสิเนาะบาซัดอนนักตักะู้เวเน่กับบับผูมีโลซาเดอต่ล้วสิเสวได้เพลินนตัวสีดิเซียเพลินนตัวกรีนค่ะเนาะบันุโคลลบัดทเนเล่ตัวรักดีน่อ่านำมาและดอกเตอร์เซยเนาะพาเหตุมีตมัวน่นี่ยและ Everything's good บ้าดินี่แค่ควาฟล์เราสามีย์เนาะดโตรงนี้และลด็อกเตอร์สายรวันนี้เทเลนคุ้นตาคิบัดดัวนคุณตบบารบจาบ่าเด้อพอเฮดสิกว่าค่ะเด้อกระบามีดินิสกโลมีย์แต่มีเลไยังไม่สิ้โลกอะบ้านอนานาเกดวนี้ยังดูสิได้เนกระบาพูมิโลตามีย์กระบะนี่คนละครบบละเอาไว้ทีกว่าเวลาตลอดหนาบ้าคุ้นเฮดสกว่านาเฮ็ดแต่ไม่สนาลิมีย์เนาะดอวนีเมืเทเลอุตปุ่นนี่ปุ่นดนี่ 플라웨다레니리오로다더파팔로테위엔다나쓰웨다เนาะ اكو 니เนาะ도뽄퇴เนาะ빠존노레아사사드르메마닥터사이데아웨티카티웨다레레드플래그모เนาะ아코며시단니헤버르가예냐스살로밤니콜라아웨니닥터사이레오케이라푸쿠야해커디니다기코루너미바메파기기토토톨모달레유에스씨아에스니누기누쿠니 ลื่นงแห่คานี้นป่าพระรอดดิเลดีเลเนี่ยวดตีี่วเาอุบเไฟบูมี่เนาะพุทธเนี่ยวัดจะเก็บว่าเวลาเนาะแคตะกลอวันี่จะตีีเนาะอะคุณนี่ตะมีนเนี่ยพอแล้วทอรอสซีดซิกริคาที่าเด็กกับใบ่บาบัวละเนาะบานซาอดทะเลยดูใหคุซนนี่เนาะตีสีวเวลาตึกะจไรท์เนาะดอตีมอแลวทอสซีซกริคานี้เนาะติตทัีเเนมาล้พูมีโลซาเนาะเอาวนี่ ဒီเนี่ยໂຕนี้နော်พอมีเฮ็ดโปรตี้ชีทเทรนนิ่งเนาะမြည့်เฮเลเลเลเนี่ย widetilde ติญะบานี่ตโลออทเทรบะเนาะအရှဲကတဲ့นี่มีตะกล่าวบานี่โนအင်္ဂလิชนี่วีလာเนาะโนอิงลิชนี่วีလာเนาะมีลั่วบะเวนี่มาอ่อ๋เวไดอินတာပရက်เต็ดตีหลော်บะมืนูခွเลเนาะดาลเลเฟเดรเอเจนต์ตินี่เนาะ အဝတီအမှုဒါလည်းကဘာပရိုဖိုင်ဝေဒနာအင်တာပရီတာလားဟိုတန်နေအင်တာပရီတာမစ်တော့ပါနေနိုးအင်္ဂလိပ်နေဝီလောက်နိုင်ကြရကေပိုဝဲလာပဲလှဘကောပါခေတီဖာနီနောပိတေဒီလေ fraud o ke okay. chu ba no to o ba to o ba no o da la le, le pa ta ni, no. That to that to no. Care, no no sita ko to da ta ba lo ba cha ko ni a si de si ta ne ba no ya na hu o mo no ko ni plot sita le ta sita ko to no ta ba twa le he yo le thil ka bu kha di ye ke chu ko sin nam nim ta re nobody can no ka lo te le si si shape no a ko ni ta sita ko to mo no plot ta di ne so ni no sin ya na ka ta khwa ta ya to lo su plea ta ba no o da la le pa mi dot klade the mid order trader to no me ba nak ya me order rent ka ni tu ba uh ko to da de mo no ba me ko si yo ko he 100 dollars for ko this thi kwa te lo mo no me di so tem ko ne rent o no ni mi di le ni he le phe le no le ta gim ni le ha pa to no ni a se ne video a tera ma da di le no กว่าใฮ้ล้นี่นไม่ต้ตีกว่าแกโจตูจวามันนมาตานสักว่าเลยอย่าตสำหรักคนนีว่าชงวยยาแล้ทีตัดตีกว่าฟลัดตีทันเลยวาสิยาวาเกตัดตีกว่าไม่โอนไงกว่าเราแล้วขาแม่บุญนะหัวก็อยากโฟเลยมีดเปอรอว่าคารเรนนะหัวก็อยากโฟรตีกว่ากร้อยดัเลยยามามนี่ตรนะหัวเกยิ่งสมเวลาแวเวนี่เก็บลูเวลาตีก้มนะโอเค मी एडो थिको आर रने क्वलला खमे पुडै केशे प्यानि ति ओके के सेमुला वेडा लेथु वे को आ दे न त बब ला वेडा ले वेनी यूएस सी आई एस 3 न नि मि बब ला दी वेनी त 녀바락 खाइन न त 녀바 ए बमि पा बाफिन केसला फ्रो ले ता लियोनोनी न कि तोरो ग त 닐 ब मोंटिया कुनी मामु नो मालोटी न हुवा बमि माचेसी दे ए ती क्वति दोडा मु न ဒီနေ့အတွနေပမေဟကူရဖာတဲ့ဒုကနာရာချေနမေယာโอเคကြက်ကြာ तम စာကလခမေ subscribe လာ YouTube channel follow Facebook page နာလိုက်ကောနာလိုက်ရကောဟဒိပိုက်ပိုက်